สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ด้วยริบบิ้นสองสีนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เจ็ดสิบสาม เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่หกเส้นที่ความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะ กดกดจับจับให้กระชับนะคะ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมา ได้แบบนี้ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นมาวางตรงหน้าเส้นของเขานะคะในแบบนี้ ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะ แล้วก็สอดริบบิ้นผ่านเส้นแรกนะคะให้มาวางตรงหน้าเส้นของเขานะ นี่นะคะค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะโค้งมาเหมือนกันนะคะเส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก คือช่องนี้นะนี่นะคะ ให้มาออกตรงหน้าเส้นของเขานะคะ ลอดผ่านมาเลยนะ แบบนี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาเหมือนกันเลยนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมานะคะตรงหน้าเส้นของเขาเหมือนกันนะ ได้แบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะคะให้ออกตรงหน้าเส้นของเขานะ นี่นะคะไล่เรียงกันมาก่อนนะ แบบนี้สังเกตง่ายๆนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาทุกเส้นเลยนะคะให้มาออกตรงหน้าเส้นของเขาเลยนะค่อยๆดึงลงมาค่ะ ตัวนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะคะเดี๋ยวตัวดูดูริบบิ้นด้วยนะ แบบนี้โค้งมาแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะคะ ไล่เรียงกันมาเลยนะ นี่นะคะให้ออกตรงหน้าเส้นของเขา มองเห็นไหมค่อยๆดึงค่ะแบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะทีนี้เราก็จะมาจับริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะ ทุกเส้นจะสวมกันนะคะ จับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลย นะคะจะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบเข้าไปในตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวอีกครั้งหนึ่งนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งหกเส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะหกเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสองเส้นมาเลยนะหนึ่ง สองแบบนี้นะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่นะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ มาฝั่งด้านซ้ายนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วย ค่อยดึงลงมานะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ
ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้นนี่นะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง เอียงมาฝั่งด้านซ้ายนะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขานะ มาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วจับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้เราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ ใส่เหรียญลงไปเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกดาเลีย สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ